สวัสดีครับ ผมบิมิซีนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเซิร์ฟ Hypixel นะครับ อยู่กันใน minigames ที่มีชื่อว่า Bed War นะครับ ของผมอยู่ part ที่10นะครับ ของคนนี้ part ที่เท่าไหร่ครับ
9ครับ
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
มาแล้วครับช่วงสัมภาษณ์ครับคุณพัดที่เท่าไหร่ครับ
คุณ part ที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
เป็นใบ้เหรอครับ
เอา
คุณเป็นใบ้เหรอครับ
ผมเงียบไปเลย
อ่ะเดี๋ยวนะไม่ดับ
<laughs> BNG เป็นใบ้นะครับ โอเค อ๋อ part ที่ไม่รู้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราเข้า Bed War เลยดีกว่า ไปเลย ไปกัน
อะไรเดี๋ยว
เราจะบูทมันทำเพื่อครับ
เอาอีกแล้วนะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะกันเตียงกันก่อนครับ จังหวะนี้
ฮ่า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  เอาไปทำเพื่ออะไรครับ
กระจกของเราอยู่ไหน พอดีงบผมประหยัดนะครับ โอ้ย หาทำ ด่านนี้มันคุ้นๆ
คุณคุ้นมากเลยอะคุณ
มันเล็บด่านมันคุ้นๆมากเลย
เอ้ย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 
ใครร้องอะไรอะ
จริงนะ
ฟ้ามัน
ใครเป็นอะไร
ออกไปซ้ายไม่ก็ไปขวามันก็มีทางต่อไปกลางอยู่เหมือนเดิม
ฟ้ามันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป เมื่อกี้มันวาร์ปอะ
อย่ายืนขวางเตียงครับ ช่วยหลบนิดนึงครับ นิดนึง
เราได้สีเขียว
บีม อันนี้ไปบีมอันนี้ไป
ไอ้ด่านนี้มัน gen ทรัพยากรเร็วจังวะ
บีม อันนี้ไปนี่
ว่า โอเค thank you ครับ thank you อยู่ก็มีคนให้ของดี ซื้อดาบก่อน มีทองอยู่เลย นี่ดาบเหล็กเลย
ให้บีมจีเข้าไปกลางแล้วบีมเข้าบีมจีไปกลางแล้ว
จะพักตกตายไม่เอานะ จีไปกลางแล้วนะ
ใช่
นี่ใครอะไวฟ็อกนะเฮ้ยสีเหลืองมา
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ ยังอยู่ดียังอยู่ดี
อย่าปาไฟบอลใส่ผมแล้วกัน
สีเหลืองมา โอ้ผมจะปาไฟบอลใส่คุณทำไมเอ้ยเอาไอ้นั่นมาอุดเราแล้วสีเหลืองมาแล้วเนี่ย สีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้วเร็วๆนั่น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 มันวิ่งมาแล้ว
ทำอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
อะไรเขาวิ่งเลยเขาไม่ได้วิ่งมาผมมา
โอ้โห
สภาพนะ
ใครมัน
แล้ว
BNG
ซักศึก
มึงดู
ไม่ไปเอาของอ่ะ
มึงดูมึงกันบ้าน
ใครมันซักศึกเข้าบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ตาย
มึงดูมึงกันบ้านนะมึงดูมึงกันบ้าน
ใช่ ผมกันว่านดีจัดเลยครับ
เมื่อกี้ใครซัก
เฮ้ยมันซื้อ
เนี่ย
ศึกเข้าบ้านอ่ะ
ของไม่ได้
มึงบ้านเลยนะ <chuckles>
ใช่บ้านบึ้มบึ้มบ้านเลย
เมื่อกี้เหมือนใครซักศึกเข้าบ้านอะเมื่อกี้เนี่ย
บ้าน เฮ้ยเราไม่ควรเก็บไว้ เราควรเก็บไว้ส่วนตัวครับ <chuckles>
เก็บไว้ส่วนตัวเก็บอะไรครับ
เดี๋ยวโดนขโมยทอง <chuckles>
จะโดนคนขโมยทองใช่ไหมครับ
ใช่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 
เขาทำอะไรกันอยู่กลางดูบันเทิงมากเลย เอออะไร
จังหวะนี้นะครับ
อะไรอยู่หลังกู
หูเปล่า
ไม่
แล้วดิอะไรอะไรอะ
หลังตัวอะไรไม่รู้เข้าไปในเสื้อ <chuckles> เดี๋ยว
หายแล้ว
เอาอะไรเข้าเสื้อ
เอา ออกจากเสื้อแล้ว
เฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา
ไอ้เหลืองไปเหลืองไม่
โอ้ แมลงไอ้เหี้ยแรงแล้วะเนี่ยอ้าวแดงแตก
ไอ้ไข่มันต่อ
BNG ไปไหนอะ
ไอ้เหลืองแตก
อยู่ไหนก็อยู่นี่ไงอยู่ตรงกลางนี่ไง
ไอ้มันต่อขึ้นอย่างนั้นวะ
เก็บ
เอออย่าให้รู้นะ
เฮ้ยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเหลืองมาเหลืองมาอุ้ยแดงมาแดงมาเอาไม่ใช่
เอาเพชรก่อน เพชร3 เม็ดอัพฮิวพูกันครับจังหวะนี้เอ้ยเกือบตก
อะไรอ่ะ
ไอ้มา
มีทาง
ไอ้มาล่อฉันจะหายนะไม่เอา
มีหลุมดักควายด้วย ใช่ปะเออเนาะ
ใช่ใช่
เอ้าร่วง <chuckles>
อัปเกรดครับ
เอ้า
แย่งผมอีกแล้วครับเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
โอ้จะตามไปฆ่ามันโธ่
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
มันเมื่อกี้เหมือนจะลนหนักนะอ้าวร่วงใครร่วงเมื่อกี้ อ๋อสีน้ำเงินร่วง
อะไร อย่าลอยครับลอยรอ
เฮ้ยไปทุบสีน้ำเงินกันเปล่าไปทุบสีน้ำเงินกัน อ้าวใครบึ้มอะไรวะ
สีเหลืองยิงมา
อืม
ผมเห็นมันยิงมาจากทางตรงกลางอ่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่สีเหลืองยิงมา เดี๋ยวซื้อบล็อกก่อน
โดโจโดโจ69เฮ้ย
อุ้ยเกือบ
Minecraft 888อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
แปลกๆนะ
คุณ
ทำไม skin มันหันหลังอย่างนั้นอะ
จะกินใครอ่ะ
สีน้ำเงินน่ะ ซิโก้บิ๊กโก้น่ะ
แดงต่อ
ใช่เหรอ
แดงอยู่ข้างบน
บล็อกหมดครับ
ฮะ
ดึงดึงดึง
ผม BNG ดูเขาไปทำชุดเพชรเลยเขาไม่เอามากันบ้านก่อนเลย
เออ
เขาไปตรงกลางคนเดียวเลยบ้านก็ไม่กันเดี๋ยวปล่อยให้เขาตายนะครับ
อุ้ย
สีแดงมาแล้วเฮ้ย
ไปเบนเจ
บุกเลยมึงชุดเพชรอ่ะมึงเอาเลย
เราไป เงินกัน
มึงได้อยู่แล้ว มึงไปตายคนเดียวได้อยู่แล้วคนอื่นเขาไม่ยอม เพราะว่ามันไม่คุ้มกัน
ปึ๊บ ร่วง เฮ้ยผมได้เหล็กมาก้อนหนึ่งเนี่ย
<laughs>
จากมันใช่ไหม
ใช่โอ้โห
อุ้ยวางผิดว่ะ
ไม่ดูกระตุกจังวะ
ได้ปรับ performance mode หรือยัง
อุ้ยเอ้ยวันนี้
อ้าวเบนจีแย่งคิวกู <chuckles>
BNG นิสัยเสียครับ BNG โอ้โหจังหวะนี้นะครับจำไว้เลย
เออ
หยอกครับ แต่นิสัยเสียจริงครับ
อุตส่าห์แบบ ปิด shader เล่นดีไหมวะ <chuckles>
ไม่เอาลื่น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 
ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ลื่นดี
เออแต่กูไม่ลื่นอ่ะดิ
เอาเหรอ
ฮึบ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วง
เดี๋ยวเราซื้อกระจกมาเพิ่มนะครับพอดีมีกระจกในนี้เพิ่มแล้วแล้วก็ซื้อมาอีก
ไอ้มารอฉันมี2 เมตร
โอเค
มีค่าด้วยเหรอครับ
จะดูว่า มันจะกระตุกไหมเพราะว่าปิด shader เล่น
ไม่ถึง BNG อ่ะมีค่าด้วยเหรอครับ
อ้าวอาจจะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็แอบแรงอยู่นะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยแต่ว่าคิวได้เยอะอยู่นะคิวได้สองคนเอาแต่
เออเฮ้ยไอ้ตรงกลางอะเลือดเหลือ8อย่างโลเลย
อือฮึ
โอ้โหผมก็
ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวเลยบีมไม่
คุณเสือว่าไงครับคุณเสือ
เฮ้ย
ไหวเลยบีมไม่ไหวเลยบีม
อ๋อตกอะไรใครมันต่อขึ้นอย่างนั้นนั่น
ตัวแดกทรัพยากรได้ปะ
โอ้ยผมเกลียดเข็มทิศเกมนี้จัง
ตัวกินทรัพยากร ตัวกินทรัพยากรฐานเลยใช่ไหม
มันคือนาฬิกาใช่ไหมครับ
ใช่
เออเอาทองเอาทองมา
เออไม่
โอเคครับกำเตียงต่อครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนเข้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยใครมา
สีแดงมา กลับมา
ไหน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 
มันจะกลับมาให้มึงเหรอ
มันร่วง <chuckles>
มันคงไม่กลับมาให้มึงหรอก
มันตกไปแล้วอะ
ปิว
เออ ไอBNG
BNG มันเลวเนาะมันเอาไอ้นี่มายิงคนอื่นใช่ไหม
มึงนะ เออ
นิสัยเสียนะ BNG นะ
เออไม่มันตันทาง
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่ต้องช่วย BNG นะครับ อย่างนี้เหรอ
อุ้ยได้คิวอุ้ยได้คิวเลยสามคิว
ไม่แล้ว
อุ้ยอุ้ยเตียง
เอ้ยกลับมา
อุ้ยการเกือบเสร็จแล้วเฮ้ยด่านนี้เหล็กได้เยอะจังวะ
เอ้ยอย่าแย่งเอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งเหล็กเอ้ยอย่าแย่งทองดิเฮ้ย
กลับมากลับมา
อย่าแย่งทองดีเฮ้ยเอออย่าแย่งทองดีเฮ้ยเออใช่ใช่
อ๋อ
เออ
โอ้โห
ใช่บิ๊กอย่าแย่งทองดีบิ๊ก
ไม่
โอ้ยมึงไปทำไมเนี่ย
โอ้โหโหก
บูทอ๋อ
ู
โคตรหล่อเท่เลยเมื่อกี้
อันนี้บูทไม้
โคตรหล่อเท่เลยกลับมา พ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่ม
โอ้โหพ่อหนุ่มตีไกลมาก
อุ้ย
หนุ่มหนุ่มเป็นไง
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีไอ้หนุ่ม
เอาน้ำเงินเตียงแตกแล้วนี่หว่า
หก
ยังอยู่ดี
ของเราอะเตียงยังไม่แตก
ไม่น้ำเงินเตียงมันแตกแล้ว
อ๋อใช่ดีกว่าลืม
เฮ้ยใครมาอ๋อมองไม่เห็น
ก็ว่าอยู่มัน
ไดมอนด์ได้มา6อันใครเก็บเหล็กกันนะ
นั้น
เออเออเออแตก มัน
ทรัพยากร
เอา
ping อ่ะเมื่อกี้เซิร์ฟบาร์มัน
ไม่ค่อยมี
ping อ่ะยิงไม่ได้อ่ะตีไม่ได้อ่ะ
เออาก็โทษเซิร์ฟนะครับแย่ครับ
ใช่
ไม่
เออ
อืม
เรื่องโทษเซิร์ฟผมเห็นด้วยครับ
ใช่ครับเซิร์ฟกากจริงครับ
เออใช่เอ้ยมันเป็นเซิร์ฟนอกไงแล้วไอพีแล้วเน็ตเราวิ่งออกนอกไงมันก็เลย
<chuckles> กากจริงครับ อยู่ไกลเกิน
<laughs>
ping อยู่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับใช้ VPN ครับ
ไม่ช่วย <chuckles>
ไม่ช่วย
ใครอยู่บนเตียงเนี่ยหลบดิ โอ้โห
อะไรอะไรอะไรก่อนอะไรก่อน
อาจจะไม่ได้อยู่บนเตียงก็ได้นะคุณมิวเขาอาจจะอยู่บนเก้าอี้เหมือน
อ๋อปะ อ๋อผมอยู่บนเก้าอี้ครับ
วันนั้น
หยุดเลยหยุดเลยวันนั้นตัดอยู่
ทำไมวะพี่
หรือคุณจะอยู่ห้องเย็นไหมครับห้องเย็น
อ๋อ
คุณจำที่คุณพูดได้ไหมคุณทิวอ่ะผมอยู่บนเก้าอี้ครับที่
เย็น อ๋อ
คุณบีมเขาถามว่าใครอยู่บนเตียง
<chuckles>
อ๋อ
<chuckles>
เออ
ผมอยู่บนเก้าอี้ครับอะไรเงี้ย
คุณนะ คุณนะ
ฟิว
อยากโดนบาทาไหมล่ะครับบาทา
เฮ้ยพีจีมันลงไปแล้วนุ่นนุ่น อ่ะ
โอ้ยเชี่ย
สร้างบ้านก่อนนะครับแป๊บนึง
เฮ้ยผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วยใครอยู่ตรงนั้น
ผมสร้างบ้านก่อนนะครับแป๊บนึง
แตก ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่
เออ สร้างบ้านแล้วครับสร้างบ้าน
แดงไปแล้วแดงเข้าบ้าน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 
ไหวเลย
ผมสร้างบ้านแล้วครับแป๊บนึง <laughs> ผมวางขวางทางมันพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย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 มันอยู่ด้านหน้าฐานหน้าฐานหน้าฐาน
อุ้ยอุ้ย
บนหัวบนหัวเอ้ามีคนหายตัวมาเอ้าโหจบแล้ว
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เอ้า เราเคลียร์ได้ปะเฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
เออ
เฮ้ยกูอันนั้นอ่ะ <laughs> มึงจะลงไปทำไม อ้าวมันไปไหนแล้ววะ
อืมมันตายแล้ว
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยอย่าตาย
อ้าวแล้วสีเรารอดหมดใช่ไหม
มันทุบเตียงเราก่อนนะโอ้โห
เลยอย่าตายเลย
เขาเรียกว่าเตะขัดขาครับ
เฮ้ย
สกัดขัดขา
เราจะแพ้ไม่ได้นะ
ส่วน BNG นั้นเดินขัดขาตัวเองล้มครับ
เออ
ขัดขาตัวเองล้ม
เอาลื่น
8 เม็ดครับตอนนี้ diamond เราได้ diamond มาแล้วนะครับจังหวะนี้
ใช่ผมลื่นผมลื่นผมลื่น
เราก็จะไป อัปเกรดครับอัปเกรด time to upgrade
เออลื่น
ทำ
10ไม่พอครับ
หัวแตกไหมอะ
ขาดหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับขาดหนึ่ง ลื่นอ๋อหัวไม่แตกครับ
ลื่นลื่นลื่นอย่างงี้ลื่นอย่างงี้อ๋อ
เพราะลื่นไม่ล้มครับ
ลื่น
โอ้
อ๋อ
ใครเล่นอะไรวะ
สรรหาตามจริง
มันไม่ตกโลกอ่ะโอ้โหมันไม่ร่วงลงโลกเลย
ไอ BNG ไม่ลงโลกใช่ไหม
ๆเช่น
สีน้ำเงินมาตรงกลาง
มาดิเอ้ยมันตรงกลางมันจะมาไหมบ้านเราทำ
<laughs> ก็
เอาแต่อ๋อ
ทำให้ใคร
สีน้ำเงินมาไงตรงกลางเราไม่ได้บอกว่ามาบ้าน ฟังประโยคดีๆนะครับ
ใช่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 ความอยู่ดีๆใช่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 
ระวังลื่นคุณดิวนะ เลื่อน <chuckles> เดินพลาดนะ
ใช่ใช่ลืมไปแล้ว
ร่วงพรุดลง <chuckles>
เฮ้ยนะเฮ้ยน้ำเหมือนสู้อ่ะเอ้ยน้ำเหมือนมันน้ำเหมือนแม่งสู้ว่ะคนเดียว
เฮ้ยมันไอ้นี่อ่ะดูดิมันแบบวิธีการกันบ้านมันสุดยอดมากมันไอ้วิธีการ
ใช่ใช่ ใช่ไมค์คุณเสือแตกสุดยอดมาก
ขอโทษ
<laughs> ใครมาวะน่ะ
เออใครมาใครมาแดงมาแดงมา
น้ำเงินน้ำเงิน แดงก็เหี้ยแล้วน้ำเงิน
อ๋อเหรอ
BNG ตาบอดสีนะครับ
สีไหนเนี่ย
ไหนอะ
เอาผมมา
เฮ้ยจะตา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 ย
ตีมันดิ
มันติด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  <chuckles> เรียบร้อย
ตาย ใครเก็บวะอ๋อคุณไวท์ไทเกอร์ครับ
นี่ผมได้นี่มา
คุณได้อีกแล้วนะครับ
คุณแย่งคิวอ่ะคุณแย่งคิวอ่ะ
เอาแอปเปิลทองมาดิ
คุณแย่งคิวอ่ะ
โอ้เสียงหายแอปเปิลทอง
อะไร เฮ้ย เปล่าผมเปล่าแย่งนะ ใช่
ผมเปล่าแย่ง
คุณแย่งคิวอ่ะคุณแย่งคิวอ่ะคุณ
<laughs> สรุปคุณแย่งหรือไม่แย่งครับ
แย่งอ่ะ
ไอผมเล็งมันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเออ <chuckles>
เออล่วงตาย
3 อันครับ3 2อันนี้ diamond tier 2นะ โอ้ตรงนี้โอ้โห
อ้าว
สรุปเปล่าแย่ง
คิว
ชัดว่ะ
นี่คือแย่งหรือไม่แย่ง
โอ้คุณได้คิวหนึ่งคุณกลับมาเลย เดี๋ยวก็ตายคุณครับ
ใคร จังหวะนี้
คุณทิว
ทิวตายเหรออ๋อได้
คุณทิวบอก
ตาย
คิวหนึ่ง
ไม่
ยัง ๆ ๆ ใจเย็น ๆ อันนี้ก็แช่งจัง
อย่าเพิ่งแช่งกันสิ
ไม่ได้แช่งถามไง
<chuckles>
ใช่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 
ไม่ใช่
ทำไม BNG ไม่ตายก่อนนะ
เฮ้ย มันดาบล่องหนมา ชิบหายแล้ว
อ๋อมันกินยาล่องหนมาแล้ว
ตาย
ดาบล่องหนกินยาล่องหนมาชัวร์
กินยาล่องหนมา แล้วผมไม่ได้ตั้งตัว
มันอยู่ไหนอะตรงกลางปะ
ไม
ไม่มีการเหลืองครับ
่
ฐานเหลืองอ๋อมึงจะย่องไปใครอยู่บนบันไดฐานเราอะได้ยินเสียงได้
ไม่น่าจะไม่น่าจะมีนะ
ไม่รู้
เหรอ BNG เปล่า
เดี๋ยวเราอยู่ตรงกลาง
เหรอ
ตัดทางดีกว่า
ใครเขาเอาทรัพยากรมาทิ้งเต็มไปหมดเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยใครไปบวกอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
BNG เปล่า
เดี๋ยว อ๋อโอ้โห
จะซื้อ fireball มาก่อนแป๊บนึงเอาไปโจมตี
คือ
เฮ้ยมีแดงมามีแดงมาข้างๆแดงมาข้างๆแดงมาข้างๆ
อ๋อผมเห็นไอ้คน ข้าง
ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆหายใจครับ
ข้างๆเลยตัดมา
แดงมาข้างๆ
โอ้โหดูมันปล่อย
โว้วโว้
fireball ออกมา
เฮ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ วางระเบิดก่อน
อ๋อเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอ้าวผมได้คิวเฉย <chuckles> ใครมันโดนอะไรผมตกโลกตาย
ระวังนะครับ ผมระเบิดทางทิ้งก่อนเกะกะ
ไม่นะไฟเอาคุณทิวไปเหรอครับ
เคลียร์ทางก่อน
โอ้โหมาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดเลย
เรียบร้อยเคลียร์เสร็จแล้ว มีคนเดสมอลเล่แล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วครับ
มีคนตุยไปแล้วหนึ่ง
มันล่องหนมาหาผม
อ๋อไอ้หน้าฐานไอ้หน้าฐานมันไม่ตายหน้าฐานหน้าฐานหนอหน้าฐานหนอ <chuckles>
เฮ้ยอย่า
เอ้ย
โอ้ย
บังดิเฮ้ย
อะไรอะ ปิ้ว
ตายปะ
<chuckles> ไม่ตาย
<laughs> เอา มันคงคิดว่าเรามีอีกเยอะใช่แล้วก็มีอีกเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะจริง เยอะมากๆใช่ถ้าไม่มี BNG มาแย่งอ่ะ fireball มันจะเยอะมากเฮ้ยด่านนี้ทรัพยากรเยอะนะจำชื่อด่านไว้นะด่านชื่ออะไรนะ เดี๋ยวย้อนให้ไปดูแล้วกัน
อ้าวล่วงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยหุยหุย
ล่วงครับวายสีแดง <laughs> วายสีแดงล่วงครับ
ไม่มีใครมันไม่มีใครไปตีเตียงตีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงได้เลย
มาทำไมมันจะมาแบบจัดการเราไง
เอ้ยใครมันปาไฟบอลได้นักหนาวะเฮ้ย
เราก็อยากเล่นมันนะ เราก็อยากจะเล่นมัน
เออเนาะ
มันจะตาย
ระเบิดมันมากเลย
มันจะตายเพราะไฟบอลเลยเอาจริง
อ้าว VNG ยังไม่ตายอีกเหรอ อ๋อ White Tiger ตายเหรอครับเนี่ย
อะไร
ผมคิดว่า VNG ตายนะ
ผมยังอยู่
อ้าวไม่ใช่ White Tiger White Fox อ่ะพูดผิด White Fox ตายเหรอ
อะไร
ใช่แล้ว
ผม
ผมก็บอกอยู่มันกินยาล่องหนมาเอาผม
ใครกระโดดอะไรมาวะ เก็บเพชรก่อนได้7 เม็ด มาทำไมใน BNG เนี่ย เฮ้ยมาแล้วสีแดงอ่ะหน้าฐานอ่ะ
มาสิก็มาดิโถ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยในฐาน
ใครกลัวเฮ้ยใครกลัว <chuckles> หาเรื่องแล้วหนึ่ง เนี่ยยืนช้อปปิ้งชิวๆเลย
ยืนช้อปปิ้ง
<chuckles>
ซื้อนี่มาดิ
เอ้า
ไปไหนแล้ว
อยู่บนหัว
อ๋อนี่เหรอ
ไหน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 
<laughs> ระเบิดระเบิดแบบสนั่นลั่นทุ่ง
สนุกเลยอะ
เฮ้ยระวังระเบิดตายนะ อะไรก่อนสีแดงอะไร เฮ้ยใครตีอ่ะใครหายตัวโอ้จบเลย
ข้างหลัง
ตายผมตายครับ
เลือก ตายคนตี
จบเลย
ยัง
จบเลย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะ
รอดผมยังรอดผมยังรอด
เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะ ไหนว่าฐานเราอยู่ไหนวะฐานสีอะไรสีเขียวเหรอ
ใช่
โอ้โหสภาพ
เฮ้ยคุณอยากให้ผมไปไฟมันไหม ผมจะทำให้ดู
เชิญเลยครับ มาเร็วมาเร็ว ด่านนี้มันทรัพยากรขึ้นเร็วอ่ะเท่าที่ดูนะมันเป็นด่านที่ได้เปรียบมากๆเลยหลาย
ถ้าผมไม่เดินร่วง
ไว้หรือไว้ไทเกอร์คนเดียวนะ
เรื่อง
ใช่ไหม
จัดแสงก่อนจัดแสงก่อน
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ส่วน BNG อ่ะจัดฉาก
เอา
อ๋อ
ล้าง
อ๋อผมบั๊กเลยบั๊กโอ้โหมาสองตัว
แตก
เออ โธ่มันรุมอ่ะ
เอาอยู่ๆแสงมันก็ อ้าวเรียบร้อยเลยด่านอะไรเนี่ย
แล้วน่าอยู่บ้าน
ยูเซจิ
ด่าน
ยูเซต
อุซากิหรือเปล่าอุซากิหรือเปล่า
ยูสกิ อ๋อด่านนี้แค่คุ้นๆนะเหรอ
เออ
แน่ใจนะ
นี่ไงกระต่ายอยู่ตรงนี้ไงนี่ไงกระต่าย
ใช่ใช่
กระตุย
กระต่ายแต่เป็นเหลี่ยมๆนิดนึง <chuckles>
เอ้าล่วง
อ้าวโง่เฮ้ยขอโทษ <chuckles>
ฝากกันเตียงด้วยนะครับ โอ้ด่าขนาดนี้มาขอโทษระดับนี้แล้ว โง่จริง
<laughs>
โหน้ำเงินอย่างไวเลย
ฟาสปิดไงแล้วเน็ตเขาแบบอย่างแรง
เขาไปฝึกมาไง ระดับนี้แล้วเอาไม่ได้ฝึกอะไรมาเลย <laughs> เราฝึกให้มันไม่วาร์ปก่อนให้ได้ตอนเนี้ย
เราเล่นเยอะ
สภาพ
เราเล่นอย่างเดียว <chuckles>
สภาพ
แบบไม่ไหว
เอ้าไม่มีใครคุมแตกให้เตียงแตกเลยเฮ้ย
เอาก็บอกให้คุมไง
ให้มันคุมอะไรเนี่ย
บอก ผมไม่ว่าง
ก็คุมดี
คุมดีเออไม่ต้องคุมหรอกเดี๋ยวไอ้บิ๊กก็ตาย
เฮ้ย ใครบอกให้เอาใครบอกให้คนแก่มาคุมเตียงเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหน้ำเงินมันเฮ้ย
เออใช่ใครบอกล่ะ ใครเขาบอกคุณ
ไวเลย
ใครเขาบอกคุณเนี่ยขนแกะมาคุมเตียงเออ
เอ้า คุณทิวเราไปตีน้ำเงินกัน ใช่ไหมคุณอ๋อไม่ดีนี่หว่า
ไม่ต้องมาครับเพชรเพิ่งเก็บ
เฮ้ยแดงมาเอาไม่ใช่แดงสิตัวเอง
อ๋อน้ำเงินตายแล้วน้ำเงินบึ้มแล้วน้ำเงินบึ้มแล้ว
สีตัวเองเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ด่านนี้สวยว่ะอยากได้ภาพสวยๆเลย
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมสีเขียวมันเถื่อนจังวะ
สวัสดีซอมบี้
โอ้โห
อัปเกรด
ดูสีเขียวดิโคตรเถื่อนเลย
ทรัพยากร
ใครบอกให้เอาขนแกะมาคุมเตียง
อ้าว
เออใช่ เดี๋ยวเลือกให้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เอาเป็นกระจกคุม
เดี๋ยวตีมือเลยเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีมือเลย
เดี๋ยวเป็นกระจกคุมเตียง
เออ
เดี๋ยวตีมือเดี๋ยวตีมือเลย
แทนแล้วกัน อ่ะเพื่อความทุบง่ายขึ้น 1,000,000%
เดี๋ยวตีมือบีมเลยโอ้ไม่ใช่
นะ ตีป่าไอ้บิ๊กโอเคได้
<chuckles> เฮ้ยเขียวกำลังมาเขียวกำลังมาเขียวกำลังมาจะทุบบ้านเราเขียวกำลังจะทุบมาทุบบ้านเรา
อุ้ย อุ้ย <laughs> ดูเตียงดิ
เขียวกำลังจะทุบบ้านเรา
เฮ้ยมึงมาทุบเตียงก็ดีมึงมาเลยมึงมาเลย <laughs> ได้เหรอวะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
<chuckles>
เอ้ยแตกแตกเอ้ยเรียบร้อยแตก
อุ้ยอุ้ยนี่ไงไปแล้ว
โอ้ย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 เอาเรียบร้อยแตกพอตี้
โอ้โอเคโอ้ยภาพแม่งลืมเก็บภาพเลยอ่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ไวเกินไวเกิน
ก็ตาย
ภาพด่านนี้สวยอย่าเพิ่งดึงเลยอย่าเพิ่งดึงขอเก็บภาพก่อน
เออ
อ่ะเดี๋ยวมี
นี่ผมเอาเก็บ
เราเก็บภาพไปนะประเด็นนะ
แพ้อย่างไว
ภาพสวยมากเลยอะด่านเนี้ยนานๆทีได้เล่น
เอาเถอะเสร็จยังผมจะกดหาห้องละ
แป๊บนึง
โอเคเร็วๆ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  <chuckles>
เอาเลย
เคยมั้ง
เฮ้ยภาพซ้อน
นะ เอ้ยเอาเหล็กมามันจะไปกลาง
12 นะครับ ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ <chuckles> โอ้โห
ไม่ให้
ขี้งกครับไม่ให้ครับสีน้ำเงินครับจังหวะนี้
อ่ะแดงมาแดงมาตุ้มไม่ใช่เอาทำไมตรงกลางมันไกลจังวะ
ติดอ่างครับติดอ่าง
โอ้พูดเยอะแล้วเราอะไอ้บีมเอ้ย
ติดอ่างติดอ่าง
ให้ป่าไฟวอลมาเกือบล่วง หาทำ
เออ
ใครมันทำอะไรมีความพยายาม
เอ็มไม่รู้
ใคร
มากเลยอะ
มันสรรหาเล่นอีกฮะสรรหาทำ
ใช่ใช่ใช่อย่าให้รู้เลยเดี๋ยวตีมือเลย
นั่น เออใช่
เออสรรหาเล่นที่หลังก็เอาให้โดนดิ
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยว แปลกๆนะ
โอ้
เฮ้ยบ๊อบบี้เฟล
คือทุกคนแบบไม่แค้นกันเลยอะ <chuckles>
ไม่ใช่ทำไมไม่เป็น BNG อ่ะ บ๊อบลี่บ๊อบลี่ไม่ใช่บ๊อบบี้อ่านผิดนะฮะ
โอ้ยไม่มีใครมากลางเลยเฮ้ย
ทุกคนไม่มีความแค้นอะไรกันเลยอะ
โอ้ระดับนี้คุณไม่มีความกล้าเลยครับ กล้ายิงมันหน่อยดีวะ
เอ้าเดี๋ยวนะ
กลัวอะไรมัน
เฮ้ยบีม
แล้ว
ไม่มีใครมากลางเลยวะ
ทำไม
ใช่ก็ดีแล้วไง
มันจะเชฟมันบัก
เออเอาล่วง
มีคนมากลางอยู่ก็คือหมาไง
เอ้าเหี้ย
หมามากลางหนึ่งตัว
แล้วใครมันป่าไฟบอกกู
กูจะไปรู้ด้วยไหมล่ะทีมก็ยังฟาร์มของเลยเนี่ยทรัพยากรยังไม่มีปัญญาไปซื้อ fireball เลย
กำลังไปต่อเพชรเออ
เอ็มมาเราไม่ให้จ้าปล้นเอ็ม
ไปเดี๋ยวเราเฮ้ยขอ
อ๋อ
มาเรา
ซื้อไอ้ไม้ให้หน่อยดิ
อุ๊ยปิง <chuckles>
ซื้อไม้ให้หน่อยซื้อไม้ให้หน่อยเร็วๆเราจะเอาไปกัน
ซื้อเองดิ
ไม่ได้คุยกับมึงไงบิ๊ก
เอา
<chuckles> เรียบร้อย
กูผิดซะงั้น
สภาพ
เดี๋ยวนะมันมีแต่คนบุกกันไม่มีใครมากลางเลยไม่มีใครมาเอาของกันตรงกลางบ้างเหรอวะ
บุกกันอยู่ไม่เห็นเหรอเขียวกับเหลืองนั่นน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต่อไปก็เดี๋ยวยิงใส่
เหลืองเหลือง
BNG นะ
เหลืองโอ้โหเหลือง
อย่าหายิง
ลองเขียนไปว่า BNG อยากโดนทุกสีลุมคนเดียว
เอ้ยเขียวแตกละ
<laughs> เขียนเป็นภาษาอังกฤษไปอะ รับรอง
เอ้ย
มากันหมดเลยอะ
คุณสีเหลืองมันยังเถื่อนเลย มันเอาบล็อกอุดตัวเองไว้แล้วมันก็ขุดอ่ะโอ้โห อ่ะผมเอาเพชรมาให้ครับใครจะเอา
เถื่อนจริงครับ
วะเสือเถื่อนเหรอ
ขนาดนี้ครับ
เอ้ยเหลืองกำลังต่อมาช่วยด้วย มันจะมาทางเขียวอ่ะ
เอาไม่เทียบมาทางน้ำเงินใช่ไหม
โอ้โหดูมันต่ออืม
ฟาสบิดเหรอ
ใช่ มันต่อเข้ากลางมาหนึ่ง
ไหนวะ
ต่อเข้ากลางมาหนึ่ง
แล้วบอก มีคนพูดนะเมื่อกี้นะไม่มีใครมากลางเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นไงมาแล้วนะเฮ้ยสีเหลืองมัน
ถ้ามึงไปเร็วอะ
fast bridge ไปเฮ้ย
อืม ไหนใครมาเนี่ย ใครไปข้างบนอ่ะ
กูเอง เดี๋ยวมันมาด้านบน
ผมไปข้างบน
เฮ้ยมันมาฐานแล้วเนี่ยเร็ว
เออวันนี้ไงกูจะกูนี่ไง
ๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยเอ้ยใครหายตัวมา
ไม่ได้หายตัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่มี
มันมีคนหายตัวมานะเมื่อกี้ เข้าไม่ได้
เอ้ยเตียงแตกกล่องโอ้โห
เตียงระเบิด เข้าไม่ได้มันเอาไม้อย่างเงี้ยอุด
มันอยู่ได้ไง
มันเอาไม้อุดแล้วขังตัวเองจบเลย
โหดเกินมันโปรป่ะเนี่ยมันทำไม fast bridge ทำไมมันวางมายังวะ
เออ
โอ้ที่อะไร
โอ้โหผมตายผมโดนอะไรไม่รู้
ไม่โปรอย่างเงี้ย อันนี้เล่นเล่นเก่งจริงเอออย่างเงี้ยถึงยอมรับ
เออเล่นเก่งจริง
ใช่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 
โอ้โหดูมันอุด แบบมันอุดขังตัวเองไว้เลยโอ้โห
ใช่ไมค์คุณเสือแตก
อุ้ย
ยับยับเลย
จริงเหรอ <chuckles> เฮ้ยแต่
เอ้าเหลือสองเอ้า
ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
อ๋อ
เอาเหลือสองคนเหรอ
เฮ้ยง่ายสุดเดี๋ยวเปลี่ยนล็อบบี้
เอาเหลือสองคนเฮ้ย
โชคดีครับผมกลายเป็นวิญญาณผมจะตามหลอกหลอนคุณ <chuckles>
<laughs> เพชรอยู่ไหนวะเพชรอยู่นี่เหรอ
ล่องลอยไปในอวกาศ
3 เม็ด
ล่องลอยไปอวกาศ
ใครเขาติดเพลงอะไรวะ
เนาะเนาะ
ใครครับเนี่ย ไวฟ็อก
เดี๋ยวนะเหมือนด่านนี้เหมือนใครเล่นนะหรือเปล่าวะ
ไม่เคย ผมว่าไม่เคย
กำลังจ้องหน้า
หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าคิดไปเอง
ไม่ชอบไปกดแคป
สีเหลืองโอ้โหโคตรตึงจะตึงไปไหน
โอ้โหสีแดง
ทิวไปไหนทิว
แดงแตกแล้ว
อ๋อไปเก็บเพชร
โอ้โหเหลือมันกันบล็อกไม้ที่เป็นแบบไม้ไม้ไม่ใช่ไม้แพง
เป็นไม้ล็อกไม้หลอก
ไม่ล็อก ยกหัว
ไม้ล็อกโจกหัว
ไม่ล็อก
ใช่ใช่
ไม่ล็อก
ดืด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 
ใช่
ไม่ล็อกไงไม่ล็อก อืม
ไหนวะเอ็มมันลออยู่ไหนอีก
ว่าถ้าผมเดินล่วงพี่จะโกรธผมปะเนี่ย
อย่า
<chuckles> เอ้ยคุณฟิวผมดูคุณฟิวดู
พูดเป็นเล่น จะพักโล่งจริงนะไม่เอานะ
เอ่อ
ไอ้ตรงกลางมีเอ็มมันลอแค่2 อันเองเหรอ
ใช่เอ้ยในหีบมีหกเม็ดอะเอาหายเหรอ
โอ้โหดูสีแดง
ในหีบไหนหีบบ้านเรานะ
ในหีบ ใช่มีอยู่สี่อันหรือเปล่าวะจำไม่ได้หีบใส่อ๋อ10อ๋อ
แปะแปะแปะแดงแดงแดง
มันอยู่ในหีบ Ender Chest มันอยู่
แดงตายแดง
Ender Chest
จบแล้ว
เออเรียบร้อย
<laughs> อยู่ในเอเดเชสจบแล้ว งั้นก็ปลาสะพานไข่ไปดีกว่า
ตู
ผ่านใคร้
จะไปไหนครับ
ถึงคุณบีมไปก่อนเนาะ
เหลืองมาพี่เหลืองมา
เออ
เออ หยิบ
แตก
เรียบร้อย
ดาบไม่ทันอ้าวเฮ้ย โอ้โห
เออเรียบร้อยเขากำลังไป
เอาตาย
อะไร
หาคุณทิวสองฝั่งเลย คุณทิว
เรียบร้อยแตกแตกแตกไม่เหลือไม่เรียบร้อยแตกหมดที
ไป
PVP ไม่เก่งนะครับไปด่านต่อไป
ม
game over
ไอ้ที่มันทิ้ง
อ๋อเราเหลือ
โอ้
ฐานเดียวนี่หว่าก็ว่าทำไมเขาลุมเรา ด่านต่อไปเอ้ยด่านนี้ไม่เอา
อันนั้น มันต้องบุกเถื่อนๆหน่อยเออ
เออเอาเออเออเอาจิบเออกดผิด
อะไร
ไอบีเอ็นบอง
คีย์บอร์ดมัน
อะไรอะ
ค้างมันเผลอกระโดดลงหลุม
อะไรครับเนี่ย ว่าเกือบล่วง
เฮ้ยสีเหลืองมันจะเล่นแบบบึ้มบ้านอีกปะเนี่ย ทำไมมันดูแบบทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้
สีเหลืองตาเดียวกันปะเนี่ย เราให้ย้ายเซิร์ฟ
มั้ง
ถ้าทีมเดิมก็นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ว่าเกมมันจบไปแล้วนี่เกมมันก็น่าจะมา
เออนั่นไง
แต่ไม่รู้จะอยู่สีไหน
ไอ้ยัย
นั่นไง
เร็วโคตร
นั่นไง
สีน้ำเงินกันเตียงไง สีน้ำเงินเอ้ยนิกมาสีน้ำเงินเร็ว กูต่อทางไปหาแล้วเนี่ย กันเตียงยังเนี่ย
ตอบมาหา
กันเตียงด้วยไม้จริงดิ
เออ
อ๋อกันอย่างนี้จริงดิ
ไปบอกผมไปไหนแล้ว
ไปดิครับ ไปดิครับอุ้ยอุ้ยแล้วเหมือนแตกอุ้ย
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองเราไปตีสีเหลืองก่อน เชื่อผม
สีเหลืองโมโหจัดปะเฮ้ย
เหลืองมาเล่นเราก่อนเราต้องเล่นมัน
ใช่เหรอ
สีเหลืองมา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 
เหลืองมันเล่นเราก่อนเนาะ เฮ้ย ตาย อย่าหน้าเตียงอย่าแตกนะ
แตกเอ้าเรียบร้อยแตก
ภาพสวยมากเลยวะ
โอ้โหมันไม่ตายมันกำลังไปบ้านเออรอผมเกิดก่อนครับห้าสี่สาม
เรียบร้อยแตก
เออเตียงแล้วโอ้โหเร็วมาก
ตกหนึ่ง เฮ้ยเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยวะ
เออ
<laughs> ตาย อ่ะโอเค
สีเหลือง
เอาเป็นว่าสำหรับBedWars ใน part นี้นะครับใน episode นี้ ก็จบกันในนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ BedWars เนาะเจอกันไป3ตาติดๆ <laughs> ยังไม่ชนะสักตาเลย
โอ้โห
ก็โอเค ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ ฝากช่อง BBC ด้วยครับ ช่อง White Tiger นะครับช่อง BNG Studio นะครับ ใช่ไหมคุณ White Tiger
ใช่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 
ใช่ครับ
แล้วก็ White Fox เฮ้ยน้องหมา <laughs> น้องหมาคาบลูกเทนนิสไปแล้ว บ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวทำไมหมาเรากับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
<chuckles>
Get